ได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถเก๋ง ชนเสาไฟฟ้าอัดก๊อปปี้ ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 1 รายเป็นหญิง ทราบชื่อที่หลัง นางละออง มะปางหวาน อยู่บ้านเลขที่ 398 หมู่ 2 ตำบลดอนคา นางละอองอายุ 59 ปี สอบถาม ผู้เป็นแฟนบอกว่าช่วงเช้า นางละอองกำลังเดินทางไป งานเกษียณของเพื่อน ซึ่งทำงานอยู่สาธารณสุข และขณะนั้นทางเจ้าหน้าที่ กู้ชีพหนองโอ่งกู้ภัยจักรนารายณ์และ กู้ภัยดอกแก้ง รีบเร่งนำ ผู้บาดเจ็บส่งรพ.ในเวลาต่อมา เส้นทางนี้เป็นเส้นทางตรง
นะครับ รถเก๋งนะครับชนเสาไฟฟ้านะครับ
ธรรมดา แฟน ผู้บาดเจ็บ ก็บอกว่าธรรมดา เขาไม่ได้ขับรถเร็วขนาดนั้นวันนี้ทำไมถึงอัดก๊อปปี้ชนหนักได้ขนาดนี้ นะครับ ตอนนี้ทางกู้ชีพ อบต.หนองโอ่ง กำลังนำผู้บาดเจ็บ ส่งรพ.นะครับ
หาน้ำล้างก่อนหาน้ำล้างก่อน
E3 E1 M6 สีแดง